ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มีแนวทางที่ดีๆของปู่หนองลักเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่สิตัดบนตัดล่างตัวใดเนาะค่ะพี่น้องก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังจากปู่เนาะค่ะพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ราชการครับ
กราบนมัสการเด้อค่ะปู่
ครับกราบนมัสการครับ
เลขบนเนาะมันเนาะ
อันนี้จุดนี่นี่ของงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วครับ
กับงวดที่แล้ว
โอ้เอาปู
เมื่อแต่แล้วเขาบ่
มันเขาจะเลข
มาตัว
งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่าง
มาตัวเด่นตัววิ่งบ่ปู
เขาเลขชุดใหญ่
อ๋อเขาเลขชุดใหญ่บ่ปู
ชุดใหญ่ชุดตัดบ่เขา
เข้าสุดเต็ม
เอาชุดเต็ม
วิ่งสี่เนาะปูเนาะครับงวดที่แล้ว กับปูให้วิ่งสี่ กับบน
อ่ะเบิ่งพี่น้องชม
วันนี้เอาสูตรใหม่
งวดที่แล้ว
อ้าวให้บ่าวเฒ่าบรรยายก็ได้
สูตรเก่า
เอาสูตรมันเข้านะครับอาจารย์
อ่าครับผม
เอาสูตรใหม่เนาะ
เฮาเป็นเสียนอนกินอยู่ข้างนอก
ครับผม
สูตรใหม่เลย
สูตรไม่บ่ปูกันเนี่ย
สูตรนั้นมันเขาจะเลขชุดอะไร
เขาจะเลขวิ่งเนาะปูเนาะ
เอาสูตรใหม่ เผื่อมันชิมหมัน
ครับ
ครับ
เดินต่อบ่
รับชมตัวงวดน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ
สูตรใหม่สองสูตร เดี๋ยวมันทมคือทมแต่ คือทมแต่เลขคือทมแต่เลขดับแถวบุ
ครับปู
ดับมันชิมา กองสลากเขาบ่มีเลขดับนำ
ครับ
ครับผม
ตัวยังไงปู
อืม
ปูน้องรัก
ครับ
นั่งอยู่ไกลยังได้ยินอยู่
วันที่16
ว่าปูดับสามนี่แน่นอนมาแท้ยังว่าอยู่เว้ย
แนว
เพราะว่าปูดับตัวใดตัวมาตัวนั้นเด้ ดับตัวใดมาตัวนั้นเพิ่นบุญนั่งอยู่ไกลยังได้ยินอยู่มาแท้ยังว่าอยู่
กองสลากเขาว่ามีเลขดับนำเด้
มาแล้ว
เพิ่นมั่นใจเลขดับปูแหม
เลขบนสองสูตรเด้อ
ครับผม
ค่ะ
บน สูตรไหมเอี่ยมอ่อง
เอ้า
ครับ
เพราะมันบ่กดกล่องโอ้ย
ไหมเอี่ยมอ่อง
สูตรไหมดีครับปู
สูตรไหมเอี่ยมเลย
ครับ
ไหมเอี่ยมบนอย่างเดียว
จับคู่เลยบ่ครับอาจารย์
จับคู่เลย มันชุดไหมละบนอย่างเดียวเอี่ยมอ่อง
สูตรใหม่
สองสูตร
สูตรใหม่ถอดดามเลยเนาะ
ถอดบ้าม สูตรหนึ่งมันตรงกับเลขดับ
ครับเป็นรถกับป้ายแดงเนาะครับเนาะ
ลงหมดแรก จะเดินต่อบ่ เดินต่อบ่
1516นี่บ่ครับเลขบน หกหางบ่ครับอาจารย์
มันสองสูตร
สองสูตร
โอ้สองสูตรโอ้ถ้าเบิ่งเลขส้นก่อนเนาะ ส้นตัวใด
3 4 3 4บนมันชน บนนี่ชน3 4
3กับ4ที่ปู
3กับ4
ครับ
แต่ว่าดับ3
เอา
นั่น
<laughs> ดับ3เด่น4บ่ปู
ดับ3เด่นเด่น4
ครับ
เด่น4ตัด3ทิมหมดเลย
ครับปู ครับ
ตัวนี้ก็ตัดตัวนี้มันจะออกบนนี่บ่
นี่ครับ
ผมจะเอาทั้งหลอก15 16ผมมักเนี่ย
ครับปูสายตัด
ตัดออกแล้วจะเหลือแค่นี้
<laughs> เหลือแค่นี้บ่ปู
บนจะเหลือแค่นี้
15 16 25 26 35 36 35 36บ่ตัดบ่ปู ดับ3
วันนี้โอ้
ครับ
ดับสาม
ลืม
ดับ3เด่น4ก็จะเหลือ15 16 25 26 14 24เอ้าปูเด่น 4คือมีแต่14กับ24
เด่น
2คู่ที่ปู
มันเหลือตัวเดียวสองตัวเนี่ยนะตัวเด่น
ครับ
เลขเหลือทำเด่นสีนะสูตรนี้นะ
ครับปู
สูตรนี้
ครับ
บน จะเหลือแค่นี้
สองสูตรสองสูตรมันบ่ปู
สองสูตร
ครับ
เหลือเลขหนึ่งเหลืออยู่6ตัวตัดออกหมดแล้ว
ครับ
มันก็ได้ตรงกับตัวนี้คือเก่าเนี่ยว่าอุตส่าห์นี้สูตรเก่าแล้ว
ได้24บ่ปู
สองสี่
14สิมาอีกอยู่บ่ค่ะปู่
มันเป็นไม่ได้หมดแล้วเลขไหม
ค่ะ
เลขเป็นไปได้หมดได้ วัน
เน้นให้14 24เลยบ่ปู15 16 25 26นี่กันร่องไว้บ่ปะครับชุดนี่ สูตรใหม่
พิจารณาเบิ่ง
ครับนี่ครับปูตัดให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ตัดเรียบร้อยแล้ว
3ดับติปู
3ดับ
ดับตัวไหนมาตัวนั้นบ่เนาะปู
จัก จะดับผ่านหรือบ่ผ่าน
ดับตัวใดมาตัวนั้นได้เรียนเนาะ
ครับเอาชุดล่างปู
ชุดล่างบัดนี้ชุดล่างชุดจากชุดเต็มมาตัดแล้วบัดนี้ชุดล่าง
ครับ
นั่นนะโอ้ เฒ่าแล้วตาเป็นบ่เห็นทั้งตัวหนังสือ ในโทรศัพท์บ่เห็นได้
ครับ
ชุดล่างตัดแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมเอา บ่เนาะครับผมนี่ครับ ครับเอานะครับ
ไหนล่ะ ชุดล่างจากชุดใหญ่ตัดแล้ว
ครับ
ตัดแล้วเหลือแค่นี้ วันนี้ล่าง
ล่างมาปู
ล่าง
จะเน้น14กับ24บ่ครับบน ครับผม
วันนี้สูตรเก่าเราก็ยังบ่พ้นสูตรเก่ากันนะ สูตรเก่ามันได้ตัวเดียวสูตรนี้มันได้ตัวเดียวกันไหม24 25คือกันไหม
ครับผม
นี่สูตรนี่
15 16 25 26ตัวกันตัวร่องพี่น้องชุดบน
วันนี้
สองสูตรปูวาครับ ตัดให้เรียบร้อยครับ
ล่างวันนี้สูตรตัดแล้วล่าง
เอาปูฐาน14ปูบมักนี่ที่ว่ามันออกแล้วกันเหลือ24แล้วปูเนาะ
ทำมันออกเขาว่าพิบาถูกเลขนะ
ครับ
แต่มันออกมาแสดงว่าพี่ว่าถูกเลขเลย
แม่นอยู่มันก็มาได้คู่ตัว
ครับผม
มันเลขมันเป็นไปได้เหมือนสุดตัวไหม
ครับ
ว่าตามสูตรเป็นไปได้หมดได้ ล่างวันนี้จากชุดใหญ่มาตัดเหลือ เป็นสรุปแล้วล่างวันนี้สรุปเลย
ครับ
สรุปผมล่างมือ
สรุปละ สรุปล่าง เหลือ25 21 85 81
ครับ
45อันนี้ตัวตัดเด้อนี่อันนี้ตัวตัดเด้อผู้ใดชื่อว่าตัดก็ว่าตัวตัด
ชุดล่างที่ปูตัดออกมาปูเนาะ29 89 09
ล่างนี่ดับเก่า
โอ้ดับเก้า
ดับเก่าตัวที่ตัด
เด่นตัวใดปูล่าง
เด่นตัวนี้
วิ่งตัวใดครับผม
ล่างนี่เด่นห้า
ครับ
เด่นห้า เด่นห้า
เด่นห้าดับเก้านะปูเนาะ
มีสองตัวนี้เด่นห้า
ครับผมโอ้หมักปู
เอาล่างดับเก้าบ่ครับ
ล่างดับเก้า
ล่างดับเก้า
ดับเก้าชัวร์
ตัวตัดบ่ขีดบ่ปูขีดเลยครับผมตัวที่ปูตัด
ๆดับอ่ะ
29 89 09นี่ครับสายตัดครับผม
มาสรุปแล้วเลขล่างได้แค่นี้แหละเนี่ย
ครับ
แต่เน้นที่85
85เด่นหาเนาะปู ครับ
หาลอตเตอรี่ไว้ผู้ใดมัก
หมักอยู่ปู
ตรงใจไผก็หาลอตเตอรี่ไว้
มัก81 85นี่ครับปู นี่ครับท่านผู้ชม
ล่างถือว่าสรุปแล้วนะ
ครับ
เพราะมันตรงกันตรงกันอยู่สองสูตรตัวนี้มันก็ตรงกัน18
ชุดบนนี่เป็นสูตรใหม่มันบ่ปู
สูตรใหม่งวดแรก
สูตรใหม่สองสูตรเลยนะครับปู
สูตรใหม่สูตรสองสูตรเลย
ครับท่านผู้ชม
สูตรใหม่เพราะสูตรเก่ามันหลุดมาสองงวดแล้ว
ปูสายตัดนะพี่น้อง
เอาแต่เลขชนมา
ครับ
ครับ
15 16 25 26 35 36ครับชุดแรกสูตรแรกสูตร2 1 1 3 1 4 2 3 2 4 3 3 3 4เนาะปูเนาะ ปูดับ3ครับเด่น4ครับติด3นี่ปูตัดด้วยครับพี่น้อง4จะเหลือ4 1 2 4ครับ4 1ออกไปแล้วถ้าท่านใดไม่ชอบก็จะเหลือ2 4ครับผม15 16 25 26ตัวกันตัวรองครับปูเนาะ ครับ ชุดล่างครับเด่นหาครับ ชุดสรุปล่างปูเด้อครับพี่น้อง ดับเก้า29 89 09นี่ครับปูตัดไปแล้วครับดับ25 21 85 81 45 เน้นเด่น85คู่เดียวบ่ปู
เน้นตัวเดียวพอแล้ว
โอ้ครับ
ตัวนั้นเป็นตัวรอง
ครับแคปหน้าจอ ครับท่านผู้ชม ครับตัวน้อยแน่นะครับนะบ่าวเฒ่าขยายให้ง่ายๆนี่พี่น้อง
พิจารณา
ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ปู่หนองหลักก็ได้ เน้นได้ตัดทั้งบนทั้งล่างให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องบนเนาะค่ะชนที่3ที่4ดับที่3เด่นที่4เนาะค่ะจับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้อง15 16 25 26 35 36ตัดที่35 36เนาะค่ะ ดับ3เนาะค่ะมี1 3 2 3 3 3 3 4เนาะค่ะปูได้ตัด เนาะค่ะพี่น้องเด่นที่4ก็คือ1 4 2 4เนาะค่ะที่ปูได้ ทำตารางไว้ให้เนาะค่ะล่างเนาะค่ะเด่นที่5ดับที่9เนาะค่ะปูได้จับคู่ให้ ตัดเหลือ 5หางเนาะค่ะพี่น้องมี25 21 85 81 45เด่นที่85เนาะค่ะดับ9เนาะค่ะมี29 89 09เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะปูกะ ตัดตัวใดออกตัวนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนเนาะค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดี